ไปเราไปหาจานฟิวเนี่ยเพราะว่าวันนี้จานฟิวมีเซอร์ไพรส์ให้เมียนะของเมียแต่งงานไปลองไปดู
ไปถ่ายนั่น
เมียฟิวไหนมีเซอร์ไพรส์อ่ะ แฟนมึงรออยู่เนี่ยฟิว
ไม่เห็นอยู่ไอ้สัตว์
ฟิวไหนเซอร์ไพรส์มึงอะ
นะ
ไหนเซอร์ไพรส์ให้เมียมึงอะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอา
ดอกไม้ดอกไม้
ได้ข่าวว่าเขาซื้อมาเนี่ย
ของไอ้นี่ของไอ้กล้อง
เอาเหรอ
ถ่ายได้แล้วแต่หน้ากูเนี่ย
ถ่ายอันมึงด้วย
พรีเวดดิ้งไง
คิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
เฮ้ยมึงได้ยินหรือเปล่ามึงได้ยินหรือเปล่า
เหี้ยอะไรครับ
นี่คือการ เขาเรียกว่าอะไร รีวิวการรับปริญญา
พรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้งข่าว
มาถ่าย
อย่าลืมนะเป๊ปซี่กูอ่ะ
ซี่อะไรครับ
เฮ้ยเป๊ปซี่ลังหนึ่งไง
อะไร
เฮ้ยมึงอย่า
อะไรเนี่ย
เป๊ปซี่ลังหนึ่ง
ถ่ายให้กูไม่ได้100 รูปเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะ กดรัวเลยนะไอ้สัตว์ นะครับคุณต่างคนรู้สึกบ้างยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโล่งครับผม
โล่ง
ก็ได้ผ่านช่วงอะไรมาเยอะๆนี้ก็ โล่งใจครับผมรู้สึกดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งในมหาลัยนี้ครับ
คุณโยคุณรู้สึกไงครับ
สึกขี้เกียจไปทำงานวันจันทร์
สัตว์เอ้ย
ของจริงขี้เกียจขี้เกียจเลย
ฟุกไปถ่ายกับครอบครัวเขาดิ
อ๋อ
ไหนขอยิ้มยิ้มหล่อๆสักครั้งหนึ่งดิ
เออมึงกระโตไม่ได้
ไม่ได้กูมาเล่นไม้ไอ้เหี้ย
กูเรื่องน้ำลายยืดนะ
ไหนโชว์น้ำลายสักทีนึง
พ่อมึงไงสัส ตังพ่อกลับแล้วเหรอ
พ่อมึงไง
พ่อกูจะมาไหมมาแล้ว
นี่นะครับโอ้โหแม่งหมูสัตว์ โอเค
ฮะ
นี่บรรยากาศครับ
ไปมาตั้งแต่27แล้ว
มาแม่งกูด้วย แม่งเอ้ย
มาหลายรอบ
อ่ะพอคัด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 